ด้านผู้ใหญ่บ้านคำนางรวยเปิดสอนทำหน้ากากอนามัยจากผ้าป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาเพื่อใช้ทดแทนหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ซึ่งปัจจุบันหาซื้อได้ยากค่ะ นางปิยรัตน์ยืนสุขผู้ใหญ่บ้านคำนางรวยเปิดเผยว่าบ้านคำนางรวยได้รับงบประมาณจากเทศบาลตำบลคำน้ำแซบซื้อวัสดุอุปกรณ์จัดทำหน้ากากอนามัยจากผ้าเพื่อใช้ทดแทนหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ซึ่งปัจจุบันหาซื้อได้ยากมากโดยจะมีชาวบ้านในชุมชนหมุนเวียนเข้ามานั่งเย็บหน้ากากอนามัยที่บ้านผู้ใหญ่บ้านซึ่งเปิดให้พี่น้องในชุมชนเข้ามาได้ทุกเวลาแล้วนำกลับไปใช้ที่บ้านแต่หากครอบครัวไหนไม่สะดวกก็สามารถแจ้งผู้ใหญ่บ้านได้ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านจะทำให้เพื่อให้ทุกคนได้สวมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา ทั้งนี้ปัจจุบันหน้ากากอนามัยเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญมากในการป้องกันเชื้อโรคที่อาจจะแพร่เชื้อเข้าสู่ร่างกายได้ทุกเมื่อขณะที่จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รณรงค์ให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยหลีกเลี่ยงอยู่ในที่ชุมชนแออัดหลังจากที่ประชาชนตื่นตัวหันมาสวมหน้ากากอนามัยมากขึ้นทำให้หน้ากากอนามัยไม่เพียงพอต่อความต้องการเทศบาลตำบลคำน้ำแซบจึงได้จัดสรรงบประมาณให้กับชุมชนทำหน้ากากอนามัยจากผ้าเพื่อใช้ทดแทนหน้ากากอนามัยทางการแพทย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปิยรัตน์ยืนสุขผู้ใหญ่บ้านบ้านคำนางรวยหมู่ที่10ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับหน้ากากอนามัย ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทางเทศบาลตำบลคำน้ำแซบจะเป็นผ้าวัสดุต่างๆ เพื่อจะนำมาให้ชาวบ้านฝึกทำใช้เองในครัวเรือน และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นงบส่วนตัวของผู้ใหญ่บ้าน คือซื้อผ้าซื้อวัสดุมาสมทบกับทางเทศบาลเพื่อ มาจะทำให้พี่น้องได้ใช้ ป้องกันโรคในภาวะที่เกิดโรคระบาดช่วงนี้ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านคนไหนที่ไม่สามารถจะ มาทำใช้เอง ก็แจ้งทางผู้นำผู้นำก็จะจัดทำให้ แต่ส่วนใหญ่ เพิ่นก็จะมาหัดทำใช้เองซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะสำหรับหน้ากากยังไงก็ไม่เพียงพอค่ะ เพราะว่าปกติเรา อยากจะให้แจกทุกครัวเรือน ครัวเรือนหนึ่งมันไม่มีคนหนึ่งนะคะ มันต้อง2คน3คน ทีนี้วัสดุเราก็ไม่พอ เพราะว่าปกติชาวบ้านเขาก็ใช้แล้วก็ซัก บางทีมันก็ไม่เพียงพอ มันเป็นผ้าปกติเราจะใช้ผ้าเป็นผ้าสาลูด้วย แต่ทีนี้ไปหาซื้อจะซื้อแล้วมันไม่มี ก็เลยเป็นผ้าแบบ สามารถเป็นหลายแบบนะคะ เป็นผ้าลายผ้าอะไรมันก็จะทำได้ เป็นผ้าขาวม้าหรือผ้าอะไรก็ทำได้ กันกองฝุ่นกองเงินใช้ ไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันช่วงนี้วัสดุขาดตลาด เราทำเท่าที่มี
เข้าไปแล้วก็มาเรียนรู้เรื่อยๆ
ค่ะมีใช่ค่ะ มีมาเรื่อยๆ ช่วงที่แม่บ้านเพิ่นว่างเพิ่นก็จะเข้ามา